เอาเอาเอา แต่นกกี้อะลองใคร ใครมีน้องมดดี้นะคะคะ แล้วก็น้องปุ๋ย น้อง แม่ซีน้องมดดี้ค่ะเลยนะคะ สัก อย่าทำไมดูมันได้นิดเดียวนกกี้ โอ้ยมาขึ้นคืนนี้นกกี้แต่มันคือความสำเร็จ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นกกี้จะมาทำลูกชิ้นหมูเด้งนะคะ นี่นกกี้ได้สูตรมาจากแม่ซีน้องมดดี้นะคะ เริ่มต้นเลยก็น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะนกกี้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะนกกี้ใส่ไปแล้วแล้วก็ผงปรุงรสหมูหนึ่งช้อนโต๊ะ นกกี้ไม่มีใช้ก็เลยใช้ผงปรุงรสไก่นะคะเกลือป่นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ นี่ แล้วก็แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนะคะ สี่ช้อนโต๊ะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่นกกี้จะเพิ่ม ลงไปที่ไม่ได้อยู่ในสูตรแม่ซีนะคะนกกี้ใช้ ผง ผงกระเทียมหนึ่งช้อนชานกกี้ชอบอะนกกี้ทำรอบที่แล้วอะ ใส่เข้าไปเหมือนกัน แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ อุ้ย ที่ขาดไม่ได้เลยคือผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะ นกกี้ใส่ผงฟูไปยังอ่ะยังเนาะผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะ ชุบ เย่ แล้วก็เทน้ำเย็นจัดลงไปเลยนะคะโอ้โห เย็นจนเป็นน้ำแข็งเลยค่ะอันนี้ นี่ หนึ่งแก้ว แล้วก็พริกไทยด้วยนะคะแต่ว่านกกี้ไม่ใช้พริกพริกไทยเยอะนกกี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พริกไทยเนี่ยนะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแต่นกกี้ก็จะไม่ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนกกี้ก็ใส่พอกล้อมแกล้มอะค่ะ หมูเนี่ยนกกี้ไปใส่ในตู้เย็นก่อนแล้วนะคะ ไปใส่ในตู้เย็นก่อนแล้วหนึ่ง ไปใส่ประมาณสี่สิบห้านาที แล้วก็ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวนกกี้ต้องไปเอา อุ้ย เดี๋ยวนกกี้ต้องไปเอาถุงมือมาใส่แล้วล่ะ อุ้ย เพื่อนๆ เอ่อ เอ่อ ในช่วงคลิปที่เป็นการขยำน้ำซอสอะ ที่ปรุงเอาไว้อะ กับหมูสับอะ หมูบดที่จะไปทำลูกชิ้นอะ นกกี้กดอัด แต่ด้วยความที่มือมันอาจจะเปียก แล้วก็ไม่ได้กลับไปเช็ค คลิปตรงนั้นนะมันไม่ได้อัดค่ะ ดูคลิปถัดไปเลยแล้วกันนะ นี่นะคะ ครบเวลาแล้ว เดี๋ยวนกกี้ก็มานวดมืออีกสัก เอ่อ ประมาณ สิบห้านาทีนะคะ แต่ว่ามันเย็นมากอะนกกี้ ไม่รู้จะนวดไหวหรือเปล่า ที่หนิงอินเยอรมันอะเขาบอกว่าให้เอาช้อนนวดได้เลยอะนะคะ แต่ดูแล้วมันก็ดูเด้งๆดีนะคะ แล้วก็นกกี้ก็ ต้มน้ำนะคะ นี่ ต้มน้ำอยู่ ตอนนี้มันเริ่มจะเดือดแล้ว เดี๋ยวพอมันเดือดปุดๆอ่ะจะต้องเบาไฟลงนะคะ แล้วก็ให้น้ำมันนิ่งก่อนถึงจะ ถึงจะปั้นลูกลูกชิ้นได้ นกกี้อ่ะหัดทำลูกชิ้นมาสองรอบแล้ว นี่คือรอบที่สามนะคะ สองรอบนั้นก็ไม่ ไม่ ไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะว่า นกกี้อ่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะ เปิดไฟแรงรอบแรก รอบแรกเลยคือเปิดไฟแรงมาก เปิดไฟแรงมากๆ แล้วพอเอาลูกชิ้นลงไป ลูกชิ้นแตกหมดเลยเพื่อนๆ แล้วคุณครูหนิงอ่ะ ที่หนิงอินเยอรมนีก็เลยมาบอก นกกี้ว่าไม่ได้ ต้องรอให้น้ำมัน รอให้น้ำมันนิ่งก่อน นี่นะคะ นกกี้เนี่ยพยายามที่จะ นวดมือแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ นี่ เห็นไหม นกกี้พยายามจะนวดมือเมื่อกี้นี้แล้วมันเย็นมาก คุณครูหนิงอินเยอรมนีนะคะ ช่องทีหนิงอินเยอรมนี ก็บอกนกกี้ว่า ตัวเขาก็เย็น เขาก็นวดไม่ไหว เขาก็ใช้ช้อนน่ะนวดไปแบบนี้ ด้วยความที่เนื้อ อันนี้มันเนียนอยู่แล้วนะคะ นี่เห็นไหม ด้วยความที่ตอนแรกเราคลุกเคล้าดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ นกกี้ก็ นวดไปเรื่อยๆ ส่วนน้ำเนี่ยนกกี้จะต้องต้มให้มันเดือด พอต้มเดือดเสร็จปุ๊บ นกกี้ก็ต้องลด ลดน้ำอ่ะ ให้ ให้นิ่ง เดี๋ยวดูนะคะ นี่นะคะ นกกี้ก็รอให้น้ำมันนิ่ง ไม่ให้มีแบบปุดๆเลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวลูกชิ้นแตก แล้วก็นี่นกกี้ก็เตรียมน้ำเย็นนี่นะคะ เตรียมเอาไว้สำหรับน็อก น็อกลูกชิ้นหลังจากต้มขึ้นมาเสร็จ ส่วนนี้ นี่ ช้อนแช่น้ำนะคะสำหรับ เอาไว้ปั้นลูกชิ้น เพื่อไม่ให้มันติด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่านกกี้จะทำรอดหรือเปล่า นกกี้เคยทำรอบแรกนะคะ รอบแรกก็ ลูกชิ้นแตกค่ะ เพราะว่าน้ำร้อนเดือดจัดปุดๆเกินไป นี่นกกี้ผสมน้ำลงไปละโอเค นกกี้ว่ามันได้ที่แล้วล่ะ วันนี้นกกี้ไม่ได้ใช้ถุงมือนะคะ เพราะว่า เอ่อไม่ถนัดค่ะ เมื่อกี้ลองถุงมือแล้วแล้วมันไม่ถนัด นี่นกกี้ล้างมือนะคะ นกกี้ล้างมือแล้ว เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูนกกี้กัน คลิปนี้นกกี้ไม่ได้ว่าสอนทำลูกชิ้นนะคะ นกกี้มามาทำให้ดูว่านกกี้จะทำลูกชิ้นรอดหรือเปล่า อุ้ยเย็นมากอ่ะ อุ้ยมือแข็งอ่ะ ทำยังไงดีเพื่อนๆ ลูกชิ้นทำไมลูกชิ้นนกกี้มันไม่ มันไม่ มันไม่กลมเลยอ่ะ ลูกชิ้นนกกี้มันไม่กลมอ่ะ เอาเอาเอานี่ก็ว่าดูจากไอ้นี่มาเยอะแล้วนะ ดูมาหลายคลิปดูน้องช่องน้องปุ๋ยสาวสุรินทร์พาเพลินด้วยอ่ะ โอ้ย เพื่อนๆมาลุ้นนกกี้มาลุ้นกับนกกี้นะเพราะว่านกกี้ก็ลุ้นตัวเองเหมือนกัน เอาวะ ตอนนี้นะคะ มือนกกี้เนี่ยเย็นมากอ่ะ โอ้ย โอ้ยมือเย็นมาก โอ้ย โอ้ย จะบอกว่ามัน มันเย็นมากเพื่อน เพื่อนเพื่อนจ๋า โอ้ยเย็นเย็นเย็น เอาเอาเอา อย่างมันต้องสำเร็จ ใครมีวิธีง่ายกว่านี้ไหม แต่นกกี้อะลองชิมแล้วนะ ลองชิมตอนที่ก่อนที่จะไปเข้า freezer อะมันดีมาก รสชาติดีมาก ใคร ใครอยากทำลูกชิ้นนะคะ ไปดูช่อง อันนี้นกกี้ได้สูตรมาจากช่องแม่ซีน้องมดดี้นะคะ แล้วก็คนสอนอีกคนนึงก็คือ เอ่อ T Ning in Germany นะคะ แล้วก็น้องปุ๋ย น้องปุ๋ยนี่นกกี้ก็ไปดูเขามาตอนที่เขาทำ น้องปุ๋ยสาวสุรินทร์พาเพลินนะคะ ไปดูหลายช่องอ่ะ นี่ขนาดไปดูหลายช่องแล้วนะ นี่นะคะ ลูกชิ้นของนกกี้ รูปร่างอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นัก แต่มันต้องกินได้ค่ะ มันต้องกินได้ มันต้องออกมาเป็นลูกชิ้น นี่นะคะ ตามสูตรตามตำราที่ไปดูมาใน YouTube ทั้งแม่ซีน้องมดดี้ ทั้ง T Ning in Germany ทั้งน้องปุ๋ยสาวสุรินสาวสุรินพาเพลินนะคะ เขาบอกว่าถ้ามันลอยขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่ามันสุกแล้ว นี่ นี่นะคะ แม่ซีบอกว่าให้อยู่ในเนี้ย ให้เขาอยู่ในนี้อีกสัก หลังจากที่มันลอยน่ะ ให้เขาอยู่ในนี้อีกสักสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะคะ นี่นกกี้มีอันสุดท้ายอันจิ๋วด้วย นี่ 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 อะไรอ่ะ ใช้เวลาทำเหนื่อยมากๆเลยอ่ะทำไมดูมันได้นิดเดียวเองอ่ะ เหนื่อยนะ โกรธแล้วนะ ครบเวลาแล้วนะคะ นี่นกกี้ก็ใช้ที่ที่ตักเส้นสปาเกตตี้มาตักลูกชิ้น น็อกน้ำเย็นไปเลย นี่ น็อกน้ำเย็นไปเลย นี่ นกกี้ว่ามันกินได้อะ นกกี้ว่ามันกินได้อะเพราะว่ารสชาติอร่อยเลย เพราะว่าตอนที่หมักเสร็จนกกี้ลอง ลวกชิมแล้ว ตอนที่มันยังไม่เด้งดึงดังอะ นี่ นี่เพื่อนๆทำลูกชิ้นอะมันไม่ยากหรอกสำหรับคนอื่นอะแต่สำหรับนกกี้อะมันยาก มาดูกันดีกว่า ลูกชิ้นนกกี้
อืมอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ ดูนี่ อืม แต่ก็ยังไม่เด้งแบบแน่นอ่ะ เนื้อก็ยังไม่แน่นแบบ ลูกชิ้นบ้านเราแต่ก็ เป็นลูกชิ้นมากที่สุดตั้งแต่นกกี้อ่ะทำมา สุดยอด
นกกี้ลองเอาลูกชิ้นไปปิ้งกิน เข้าห้องน้ำแป๊บเดียว ไปตอบคอมเมนต์แป๊บเดียว นี่เลย เพื่อนๆ นกกี้ ปิ้งลูกชิ้น ดู ดู โอ้ย โอ้ย พอปล่อยให้มันเซ็ตตัวแล้วนะคะสักพักหนึ่ง เราเอาไปปิ้งอ่ะ มันเป็นลูกชิ้นมากขึ้น คลิปนี้นกกี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ไปขอกินลูกชิ้นไม่ไหม้ก่อน แต่จะบอกว่า สำหรับนกกี้อันนี้คือความสำเร็จนะคะ มันคือความสำเร็จ คนอื่นเป็นยังไงนกกี้ไม่รู้ แต่ว่าสำหรับนกกี้ มันคือความสำเร็จ